ันนี้วันที่7กุมภาพันธ์2568เป็นครั้งที่36ข้าวเจ้าในนัทวัดมณีรัตน์ขอถวายสิส่งสวดสาธยาพระสูภประปณิตแลหมดต่างต่างทวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าวเจ้าจงตั้งมั่นมีสติและเรื่อมีสมาธิจดจออ่อในอัคหะับปัญญาในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิดบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักกะวาเลสุจัตตาพันจันตุเทวดาสัตตมังนุดิราชัสสุนันตุสักะโมกขะทัง จักเค迦เมจะลเปสิริสิขรัตตะเตจันตะฤิเขวิมาเนจีเปรัตเจจะกคาเมตะลุวนะนคหะเนเคหะวัตถุมหิเขตเตอุมมาจายันตุเทว,วาชาละทะละวิสะเมยัคขะคันทัพพระนาคาตินทันตาสันติเกย่างมุนิวะละวะจจะนังสาธบโบเมสุนันโต รรมสมาลกาโรยำพัท Tantra ทำมัสมาลกาโรยำพัท Tantra ทำมัสมาลกาโรยำพัท Tantra อดสวดบดบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสกาเลนะพุทธังพิปุจามิอิมินาสกาเลนะธรรมังพิปุจามิอิมินาสกาเลนะสังฆังพิปุจามิอดกาบพระรัตนตรัยอารังสมาสัพุโตปะกวาพุทธังปะกวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตปะตาธโมธธรรมังนัมปสามิสุปฏิปันโนปะกวาโตเศร้าสังโฆสังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสารนังคาจามิสัมบังสารนังคาจามิสังฆังสารนังคาจามิทุติปิผู้สังสารนังคจามิทุติปิสัมบังสารนังคาจามิทุติปิสังขังสารนังคจามิตาติปิผู้สังสารนังคจามิตาติปิสัมังสารนังคาจามิตาติปิสังฆังสารนังคาจามิ บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตติเมสารนังอัญญพุทโธเมสารนังวัลังเอเตนะสัจจะวัตนะโสติเมโหตุสัพพทานัตติเมสารนังอัญญตัมโมเมสารนังวัลังเอเตนะสัจจะวัตนะโสติเมโหตุสัพพทานัตติเมสารนังอัญญสังโฆเมสารนังวัลังเอเตนะสัจจะวัตนะโสติเมโหตุสัพพทาบทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอตังสะมายังภะคะวาสักเกสุวิหารติกาปิละวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิขุสังเกณัตสติงปัญจะมัตเตหิ พิก pues mm ุสเตหิสเปห์เหวะอรหันเตหิตทะสาหิจะลุกะธาตุหิตเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติพระขวันตังทัสสายญพิกุสังขันจะอะทะโขจะตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอะยังโขพระขวักเกสุหิหารติกะปิละวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิกุสังเทนะสติงปัญจะมะตเตหิพิกุสเตหิสเปเหวะ อาหันเตหิตะสาหิตจะโลกัตาตหิตเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัศนายะพิกุสังกัญจะยันุนะมะยัมปิเยนะมะขวาเตนุปสังกะเมยามะอุปสังกะมิตวาภควาโตสันติเกเปปัจเจกะคาถาพาเสยยามาติอัตโขตาเทวตาเสยยะถาปินามะพระละวาปุลิโสสมัชิตังวาพาหังปาาเลยยะปะ ตาลิตังวาปาหังสัมมิเชยะเอวเมวสุธาวาเสสุเทเวสุอัตตะลาละชิหิตาพะวะโตปุระโตปุระหังสุอัตถะโขตาเทวตาพะวันตังอภิวาเทวตาเทตวาเอกะมันตังอัตถังสุเอกะมันตังทิตาโขเอกาเทวตาพขวะโตสันติเกอีมังกาทังอาภาสิมหาสมมโยปวะนัสมิงเทวะกายาสมม สมาคตาอาคะตัมหังอิมังธรรมะสมยังทักขิตาเยวะอัปปาราชิตะสังคันติอัตโขอัปปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังกาทังอาภาสิตัตาพิกขโวสมาทะหังสุอิต,ตังอัตาโนอุจุกะมะกังสุสารทีวะเนตานิฆะเหตวาอินทริยานิรักคันติปันทิตาติ อัตโคอัปปราเทวตาภควาโตสันติเกอีมังคาทังอาภาสิเจตวะคีรังเจตวะปะลีกังอาติอินอทะคีรังโอหัจจะมะเมชาเตจะลันติสุทาวิมะลาจักขุมะตาสุทันตาสุโสนาคาเตอัตโคอัปปราเทวตาภควาโตสันติเกอีมังคาทังอาภาสิเยเกจิพุทธังสารนังคาตาเซตะเตคัมิสันติอปายะภูมิงปหายะมหานุสังหิเทหังเทวกายา กายังปาลิปูเลส,สันตีติอัตถโคภะควาภิกขุากอามันเจสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกะทาตูสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังหันจะเยปิเตภิกขเวอะเฮสุงอะตีตะมันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะกัวันตานังเอตปะปะระมาเยวะเทวตาสันนิปต,ติตาอะเฮสุงเสยยะถาปิ ไปหังเอตะาหิเยปิเตภิกเวปะวิสันติอนาคตะมันทานางอรหันโตสัมมาสัพพชาเตสัมปิภะควันตานางเอตะปัละมายะเยวะเอวตาสันนิปติตาภะวิสันติเสยยะาพิไปหังเอตะลหิอาจิกกิสามีภิกเวเทวกาญานางนามามิกิติกิตะยิสามิภิกเวเทวกาญานางนามามิเตศิษามิภิกเวเทวกายานางนามามิตังสุนาทะ สาธุกังมะนะสิตกโลธาภาสิทสามีติเอวังพันเตติโกเตปิกูปะควโตปัญจัโซสุงภะกวาเอตะทโบจสิโลกะมะนุสกัสสามิจตะภุมมาตัสสิตาเยสิตาคิริขพะลังปะหิตตัตตาสมาหิตาโุทูศีหาวตลีนาโลมะสังสาภิสัมภูโตสัมภูโน โอทาตะมะนะสาตุทธาวิปสันนามะนาวิิลาพิญโยปัญจสเตเจตวาวเนกาปิลวัทเวตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาเสนระเตเทวกายาอาภิกันตาเตวิชานาทะภิกวโวเตจอจตัมปะมะกะลุงจุตตวาพุทธสัสสะสนังเตสัมปาตุละหุยานังอมนุสานะทัสสะนังอเปเกสะตัมทักขุงสะหัสสังอัตตสัตตะลิง สัตตังเอเกสหัสสานังอะมะลุสานะมัทะสุงอเปเกนันตะพัทะคุงทิสาสภาพุทธาหุงตันจะสัพพังอภิญญาะว,ะวะักวักขิตาวานะจักุมาตะโตอมันตะยิสัทธาสาวเกสาเเนระเตเทวากายาอภิกันตาเตวิชานาถาพิกโกเโดวโวหังกิตะยิสามิกิลาหิตอะรูปุตปโส สัตตสหัสสาวะยักขาภูมากาปิรัปวัตวาอิทิมันโตทุติมันโตวันนันมันโตยะสัจโนโมทัมนานาพิการมุงพิกลังสมิติวันังฉะสหัสสาเหมะวตายักขานันนันนัตตะวันนิโนอิทิมันโตทุติมันโตวันนันมันโตยะสัจโนโมทัมนานาพิการมุงพิกลังสมิติวันังสาตาคิลาติสหัสสายักขานันตะวันนิโนอิทิมันโตทุติมันโตวันนันมันโตยะสัจโนโมทัมนานาพิการมุงพิกลังสมิติิวันัง จินเจเตโลละสะสะหัดสายะขานานัตตะวานิโนอิติมันโตทุติมันโตวันนันโตยะสัติโนโมธรรมนานิการมังพิการังสมิติจรังเวสสามิตาปัญจสตายะขานานัตตะวานิโนอิติมันโตทุติมันโตวันนันโตยะสัติโนโมธรรมนานิการมังพิการังสมิติจรังกุมพิโรราชะคะฮิโกเปวุนปุลัสสะนิเวสนังปิญโยนังสัตตะสะหัดสังยัะขานังปะยิรูป่าสติ กุมฟิโลราชาค่ะฮิโกโสโปาคะสามิติงวะนังปุริมัจจะทสังราชารัตตะรัตโสปะสาสติคันทพพานังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสะพระหาโบอินทนามาหมาปะลาอินทิมันโตทุติมโตวันนามันโตยัสสิโนโมธทมนาพิการมุงพิคุณังสมิติงวะนังทักกินัจจะทสังราชาวิรุปโโตัปปะสาสติกุมพันธานาังอั อาทิป <expand> ต <P blade> so ิมหาราชายัสสศิโสปุตตาปิตัสสะพระหาโบอินทนามามหาภราอิจิมันโตทุติมันโตวันนมันโตยัสสศิโนมวัฒนานพิการมุงพิกลังสมิจริงว่นังปัญจมัจจทิสังราชาวิรูปปโคปัสสะสตินาคานังอธิปติปหาราชายัสสศิโสปุตตาปิตัสสะพระหาโบอินทนามามหาภราอิจิมันโตทุติมันโตวันนมันโตยัสสศิโนมวัฒนานพิการมุงพิกลังสมิจริงว่นังอุตจรัจะทิสังราชาคูเวโรตัดปะสาสติ ยักษานางอธิปติมหาราชายาสสีโสปุตตาปิตัสสะมหาโบอินทนามามหาพปราอินทิปันโตชุติปันโตวนนปันโตยัสทิรโมทัพนาภิกกรรมภิกุนารตะมิจร์ว่านางปุริมะทิสังทัตะรัตโธทิขิเนนะวิรุหะโกปัจฉิเมนะวิรูปัโขกเวโลอุตตลังที่สังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทัพละมานา อจจสุวะเนกาปิละวัตเวเตสังมายาวิโนตาสาอาคูวัจจนิกาทาสาสัทธามายากุเวนทุเวเรนทุวิปูจะวิปูโตสหัจันโนกามเสถโจะกินนุมันทุมิมันทุจะปะนาโธโอปะมัตโยจะเทวสูโตจะมาตะลิจิตตะเสโนจะขันธโพนโรราชาชะโนสัพโอาคูปัญจสิโขเจวะติมพะรูสุริยะวัชสา เอเตจันเยตะราชาโดคันทพาสหะา,าชุพิโมธมานาอภิกาม,มงพิกุณาสรมิติงว่านังอาถาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหาตัชก,กากัมพระรัสสตลาอาคูปายาคาสหะยาติพิญุมายามุนาทะตะรัาจะอาคูนาคายาส,สีโนเอราวันโนมาหานาขโขโศปาคาจะมิติงว่านังเยนาคาาเชสหะสา,หารหลันติ ทิพาทิสะทิชาทิปักขิวิสุทธะจักขูเวหายาสาเตวันมัชชดปตตาติตาสุปันตาติติเตสนามังอภยันตา,านาคอาชาณมาสิสุปันโตเขเมะมะกาสิพุทธโทธสันหาหิวาจาหิอุปะวะหะยันตานาคาสุปันนาสะรณะ,ะมะังสุพุทธังจิตาวิชิต ละหัตเทนะสุภูทังอสุลาสิตาระตโตระต,ตโลวาสะมัตสสเอเตอิทิมโตยัสสีโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุลาธานะเวขาสาเวปจิติสุจิติจะปะหาราโทนมุจีสหสะสตไจจะพระริปุตตานาังสัพเพเวโรจะนะอามกาสันในหิตวาพระลิงเตนังราหุพัฒมุปปาคามุงสัมมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสามิติะนัง อาโปจะเทวาจะปะทะวีจะเทโชวาโยตะทาคะมุงวะลุณาวาลุณาเทวาโสโมจะยะสะสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายะสัตสีโนเทสะเสเตสะสัตถากายาสเพนานัตตะวานิโนอิทิมโตชุติมโตวันัมโตยะสัตสีโนมธัมมานพิการมุพิกลังสมิติิมนังเวทูจะเทวาสหดีจะอะสะมาจะเทเว ยะมาจันทสูนปนิสาเทวาจันทมาโกปุรักกิตาสุริยะสูปนิสาเทวาสุริยมาโกปุรักกิตานักขันนักขัดตานิปุรักกิตวาอากูมันธวามันทวลาหกาวะสูนังวาสะโบเศธโศสักโกปาคาปุรินทะโธทะเสติทะสทากายาสเพนานัตตะวานิโนอิจิมันโตทุติมันโตวันนันโตยัสสัจจโนมทัศมานาภิกขะโมภิกุลังสมิติงวนัง อาถาคูสหะูเทวาจะระมักิสิกขาลิวะอาลิกถกาจะโรชาจะอุมมาปุปพะนิพาสิโนวะลุนาสหะธรรมาจะอัจจุตตาจะอเนชกา,าสุเลยยะลุจิลาอาคูอาคูวาสาวะเน,นะสิโนทะาเสตท่าธา,ากายาสเพนานัตวะนินโนีิมันโตทุติมันโวนัมัโตโยะสัจจินนมทัมมานาพิการมุกีกุลังสมิจริวัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาคิกาปตูสิกาอาคูอาคูมโนปตูสิกาอาทาคูหาราโยเทวาเยจะโลหิตะวาสีโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายาสีโนทัสเตทัศชากายาสเพนานัตตะวันนิโนที่มันโตชุติมันโตวันัมันโตยาสีโนมัตสามมาภิกขมกพิคุณาสัิติงวะนังสุกกากรุมหาอาลุณาอาคูเวคะนัสสาสหโอทาตคไคหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณาสะธามัตตา พาลัคชามิสก,กาจากยัยยสสิโนชนะยังอาคาปะชุนโนโยทิสาอภาิวัสติทธาเสเตทัาสทากายาสาเพนานัตตะวัน,นินโนท่มโตชุติมัโตว,วันะมนโตยัสสิโมรรม,มานาพิกามุกตุนังสามิติงวะนังเขมิยาตุสิจายามากันทากาจัยัสสิโนสมัาามภิจการามเสธาโชตินามาจะ อาสวานิมานะละติโนอาคูอาถาคูปะระนิมิตาทะเสเตทะททากายาสเพนานัตตะวันิโนทิมันโตชุติมันโตวันัมันโตยะสัจจโนมวัฏมานาพิการุงพิกุนังสมิจรังวะนังทะเสเตเทวันิกายาสเปนานัตตะวันิโนนามันวะเยนะอาคุยไชชุงเยจันเตเยทะสิสาสะหะปะวุฒะชาติมัคขีรังโอขะตินะมะนาสวังทักเขโมขะตะลังนาคังจันหังวะ อะสิตาติตังสุปมาปะละมตัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหาสันนังกุมาโลตินโสจะโสปาคาจะมีติงมะนังสหสัสมะมัมะโลกานังมหาปมาพิติทตะท,ทัตติอุปป,ปัโนโนทุติมโตพิสมากายายาสัสสัสสโสทะเสธาอาิสราอาคูปันเจกวะสะวันติโนเทเตสันจะมัจโตอาคาหาริโตประลิวาลิโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสัพพมะเกมาลาเสนาภิกรมิปันสะการหะหัดสะมันชินยังเอทะหัดทะหะหะพันทะทะลาเคนะพันทะมัตุโบสะมันตาปริวาเลถมาโวปุจจิทะโปจินังอิตติตาทะมหาเสโนการหะเสนังอเปสยิยป,ปานินาตะละมาหัดจะสลังกัตวานะเประวัง ยะถาปาวุสโกเมโคทะนะยันโตสัวุชุกโกตถาโสปจุทาวติสกุฏโอะสะยังวเสนตันจะสพังอภิญญายะวะวะขิตตวานะจกักขุมาตะโตอามันตะยิสัทชาสาวเกศสาสเสนระเตมาละเสนาพิกันารเตวิชานาทะวิกโวเตจะอาตปะมะกะลุงสุตาวาพุทธะศา,าสนังวีตลาเกหิตประกามุงเนสังโรมัปิตอิชยุง สัพเพวิชิตะสังขามาปะยาติตายัตสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกตาเตชะเนสุตาติบทสวดธรรมจักกับปวัฒนสูตรเอวเมสุตังเอกังสัวาญพระกวาลาันลัสียงอิสิปุณีมิคดีแต่ตัดกบว่าปัญจมกีเดพิกขุอมันติสิเตเมภิกขุณตัปปะปติเตนะเสวิตพยาโยจายังเกิดอตการมาติกานิโกนิโอปโนชาจิโกนายดิวานัสันนิโต เจ้าจตางอัตตากลมาเิโกทุกขอนโยรัานิโตเอเตเตพิเกอโอนกกับมัจฉิมาปฏิปทาตตักษะรับ้สัมภาจะกุกการณนีรักการนี้วันนีปญญาสัมโพยญาณิานยสังวตติ ก็จะมาจาสาวพีเขมัจฉิมาปฏิปทาต่กะเชนะพุทธสัมปทาตะกุกการณียะนกรณีวรรจปิญญาสัมโทธญาณิพนิยญาสังวตติอายะเมยะอริโยสังกิจโกมะโกเสยยิจังตมาทิติสัมมาสังกปสัมมาวิชชาสัมมากรรมโตสัมมาวิโยมสัมมาจมวสมาสติสัมมาสมาธิอย่างโกสาพิเขมัจฉิมาปฏิปทาต่กะเชนะพุทธสัมปทาตะกุกการณียะนกรณีวรรจปิญญาสัมโทธญาณิพนิยญาสังวตติ อี๋ังโขปนนพิเกตุกังรยัจงชาติุกกาชาติปุตกามาลยัปุตกสกปนิจวัตุกกตมานะสุปายาตเปทุกกาญปิยีสัพพโยโกตุกปยวิปยโกทุกานยาปิจังด้รับปิทำเปทุกังสังกิจเจนะปจจุบันักการธาทุกังอี๋ทั้งโขปนนพิเกตุกกจมุทิโอไดังยาจังันาโพนวิการจจราคะสักตาตตาตัตาพินีสยติสังการวัฒนาภาวัฒนาวิวาวันาอีังโขปนนพิเกตุกานิโรธ อาสัจจโยตัาเจัานญาเระเาะนิโรจโกปฏิจิสันโตมุติอริยโยจังโกวันพิเกตุกังโยธาพระมิปิิปิตาได้สัจจังอาะเมวะอริโยจังคิโกมะโกสัยโยจังธรรมที่จิตสมาสังกปสัมมาวจจสมากรรมโตสมาวจโมสัมมาวจิโมสัมาสติสมาสมาธิอิจังทุกขังยเยสัตตมติเมวิเกตุเพนุสุจตตเมสุจกงเทวนาทวาเทวญาเทิโกเทวติจังโกวิจังทุกขัง้สัังปัญญาจิเมวิเกตุภเพนุสุเุิ ตังโผล่ในทางทุกข์ันรสัจธัรมปัญญาติมีพิเกิดปุพันุสุจเตตุติมีสุจจักุงทาวินังทัาวาท้าจ่าจโกทวปฏิอีทางทุกขันิโยและจต่นติมเปน้สุจเจตุเป็นสุจักงทวินังทาวาท้าจ่าเจตโกท้วปฏิตังโผล่ในทางทุกขัอิโยไอเดียสัจจังปะญญนติมิเกิดปพน้สุจเจตุเป็นสุจักุงทวินังทัาทาจ่าเจตโกทว <caval> อีทังทุกการโยธาสัจตันติเมตเพิกเปรุตุเจตุจมตุจักภุงทวิาณุบยาจ็จาทติโกท้ิตั้งโคนีทังทุกการโทราไสังตันติก yeah ักตัน <God> ติจักตัปฏิเมตเพิกเปรยุตุเจตุจมีตุจักภุงทวิาณุบยาจ็จ่าทติโกทาิตังโคนีทังทุกการโรธาตด้ตัจตันติจักตันติจักตันปฏิเมตเพิกเปรยุตุเจตุจมตุจักภูงทัาววิญาณทุบยาเจ็บจ่าท้จิโกทปิ อังโขนิทงทุกขานุต้าคำในปติปิศาราชจังปาเวตามปฏิเมพิเกปุเปนุตุเจตุเมจกจักกุงทัพยีนางจาจาาจิโกตัพิังโขนิทงทุกขานุ้าปติปิาได้จังปาเวตมัิเมพิเกปุเปนุตุเจตุามีจักจุงทัพยีนางวิารทัจจิโกตัพิยาวัคคีมันจะเมิเกเมสุตจรยะสตเอมติปุริพังทวตกาัตายาตินาุวิตุตังโอติในวัตตาวัง อนุตรังตัมมาสัมพุทิงิสัมพุโตปจจะสิงยาโตจักรโภเภพิเภมีสุจัตุสุริยะสเตตุเอวัน hmm. ติกวิริพิตังธรรมวจการยังนะ้ตาบุญอย่งนะนะศาสังสุวิสุตังโรสิอะตังพิเกตเจติวะเกโลเกตมรเกตสัพพมเกตสัพพปปมนิยาวปจยะสติวะอตุตรังตัมมาสัมพุทิงอาทิสัมปุโตปัจจะสิงญาติจันรนัง จันเมธัตนาอุตตปฏิกัคุปเมอเจะอาญาปฏิมาจตินาจิจานิบุตะวะติทมาจะพะการตามมนาปัญจคีอภิกุพะกตกปฏิตังวิญญาณทุอิมัสมิจปานาวยากะยสงยัญามีาอาญาปตาะกตัญญสวิรางวิตามนังจามาจะกงเถปิยังกินจิสุมปตังัมปตังเนรตัปิวติเจพะกาตาตมะเจปมาติวาสาวิทุงเอตัมพกตาปนัสยงอิสิปตเนมิฆะเตยัง อนุตตังธรรมะจักกังปวิตตังอปาติวิตยังตะมเีนวะคปนเนวะมาเรนวะมเนวากินจิบาโลกามิติบุมานังเทวังสตังตุตตะะตุมาคเทวาสสาวิจุตตุมากังนาเทวนังสะตังตุตตะวะตาวะสาวิุตตมาเตังนางเทวานังสะตังตุตวะดุติตาเทวสาวิทุตุติตานังเทวาังสตังตุตตวมีมารติเทวสาวิทุมมารตินางเทวังสะตังตุตวะปาริติเมตาตติเทวาวิทุุเมาวตตินางเทวังสตังตุตวะ อมมากกาจิกาติ่สาวไปุงเอกตปกตัปัญหาเสียงจิปิการยจังจำาจะกลาปฏิติยังทำไเนว่าผมมเน้นมามาเน้ว่าผมะวเกณจิบารงการปิติอิทิหาเตนะขัเ็นนักเตน้มเตนะอยาว่าผมมาลกาสตวโตอัพกติอัจะจะทัสนอิสโลการย์สังคมปิติสังาปิติสังปาปิติอปามันาจะอละโลกโซระเกวตโลกติกรรมเองว่าตวันังเทวันุภาังอัตตาโผบ่าพักขาทานังทานิสิกอจาิวัจโกรกนิตโยอจาศตวัจโกรน พุทธานุสติอิติปิโสกลสมาตพุทธวิชาระณาสัมโนสุกโตเรกุตโสัมาริสัตถาเทวมุนสานังพุทธปฏิสวาวตตาตมัติติโกะริโกหิปิโกมายุโกปจตังวิริตโมิวติสุปัตสุันนภะโตสะสัันโเาัโขามิติปันภะโ้าพัตาิปัจจุอันนบพุทโะเศราพัฒน์โขยีโยจัจัิการิุากาติสัตุ ลัตานังโอสถังอุตตมังวัลังอิตังเหวะมนุสานังพุทธะเตชะนะโสตินาตัสสันตุปัตตวัตเพสุขาภูปะสเมตุเตสกัตตวาธรรมะลัตานังโอสะถังอุตตมังวัลังวะปะริราหุลาหุปะสสะมะนังธรรมะเตชะนะโสตินาตัสสันตุปัตตวัตเปตุขาปุปะสเมตุเตสกัตตวาสัคละตานังโอสะถังอุตตมังวัลังอาหุเนยังเปาเนยังสังฆะ เตเชนะโสชินานะสันตุปัตวัสเปโลกาบูปะจามินตุเตพระคาถาชินนบัญชรชยาสนาคาาพุทธาเจสวาบาลังสบานังจตุจัจจาลักฝังลายเยมิปุนาราสปาตนากราทยโยพุทธาวีรตินาจิกาสเปปฏิทิาจมงวัตเกเตมุนิสามุลิศลาสีเสวติทิโตมัหังพุทโธตมโธทิปโรจันยัสังโฆปฏิทิโตมัหังพุทโธอิจะกุณากรโขฆาตยเมนุตโตสาริปโตจตักเกณีโกตันโยปิสิปาปัสสิมมกะระโนจาวะเมเกตักเกณีตวะเนยมังอาสงอนันตาราอ กสปจมานาเอาพะสงฆมาสัาสวิเกสตปิษัภคสมิสุริยว่าพระองกรนิษนสริสัมปนงโสปิโตมุนิเป็นโวบกุมาระกสปเทเเมสีจิตวัตโกโสไมหังมัณฑนนิจังปฏิจาสิคุณากรุณโนอคุริมาเราจะปรินาทักริเถระปัญจมิตานระเตจิรกามามาเสาสีิมาเถราพิจิตาเทนาสาวกกา เอตาสีรษมาติราที่ามตจุนารสารันตาีราเตเจนะครับมันเกสุจิตตรัตนังโโอาสิิเจเมสะุตะกังทกังปะตโตอาสิมเมอคลิมารังการทะาบวะปะริจันจารารติสุตกัรอากาเสกจังอาเสเสสาปะการัันจิตาทีนานนาวรลสันติปตะปะการังกตาวาตาปิจาจิสันจาตาปะจตุปตะปาเจสามิไังันตุอนันจัตินาเตชสา วาสโตเมสกิเจนะสัาจัพุทธะปจริญจนะปจาระเจ้ามหิเวรันตังหิจรเญสัจจะประเด็ังจัปเเมาบุริสษาสปาติเจว่มตสุตโตถุระโผที่นานุภาเวนะจุตุปราละโมรัมมาทุภาเวนะทิตาริสังโฆทั้งข้านุภาเวนะิตันตารโยสัตตมารุภาวะปฏิโตจารามิตที่นาปจรเตที่บทสวดภาหุงหาการาหุสัจธรมิตสตจพุทธังจักเกเมกัุติจักโกราสนตเศังจานาทิธรรมวิญาณท่วรมินังเจใสนจุกะลนี้ มาลาติในกาบาพิทูแตว่าลาติงคอลำปะนัวักกะวักขะยัดขังทั้งทันงที่จุตวิกาที่วาิโตนเดสาชิบังการณีนาคาคิริชบารังอติุตังตวกิมาสัจดนำตาเมตตาวิเศษกับวิธีาทิตวาิตตัตันเดสาชิบังการณนีอเคจอัคะมาติกาต ถตารุตันตาดตารุตัต่างทบติโยธานปตังกุมมาลมตอิติเปตังกับโตที่ตวาิโตตัเจสานชุกรานิตตวนกตอิปะกัปนิยติยายทุกทวัตนังจนเสสันตนาโมวิจิอาทิจาวาบิโตตเสานชุกรานิัตตังวิญมิตวะว่าคาเกตุงวตาปิโรปิจามนังต้าทงปัญญาปฏิปาี่โตทิวาิโตตัเจสานชุกรานินโตปนังเจ้าพเจวิปุถัมวิจิงกตยานโตทะวิจิวานะจาา ทุกข์าที ALLY ่จิตพุธเกศนัตุทัตตะคมังวิสุทธิปิการวิจารณญานะคาเนวิทีาจิตตวันิโตุลาจสารสการนิเอตาปิพุทธชาชาเมงกะลัอตตากายโยทนะเนสาเตตางทีตวานนในกาวิจริจวะตตนิยมกาตุกัหนนตัโมหาการลิโกนาโหิตายยสัพปะปานีนังปุเรจาวาสัพปะปารมีสัพปะปโตปโมมุตตะมังเิเตนะสัจจวัติหนะหตุเตชจยังคกลัง พะยันตต่อัยามุเกยานังนาที่วัตโนเองตวังวิชยโคยานสุยมกเรอัวติิตนังเกเยตวิพกเริสกสัพพุทนังขต่ตปโมจติสุนังกาังสุมากลังสุภาปัตตังุยตังสุกนโสมุติโจาุยิังคมวจาริสุปริกังกายามังวจกรมังปทักกินังปทักกินังมโนกมังวณีจิเตปทักกินาักินานิกตวนะกปันตเตวะกินเ ภาวันตุสัพพมังกลังลักกาตุสัพพเทวตาสัพพะพุจานุภาวันนัตสตาตุตีพระวันตุเมภาวันตุสัพพมังกลังลักกาตุสัพพเทวตาสัพพะธมานุภาวันนัตสตาตุตีพระวันตุเมภาวันตุสัพพมังกลังลักกาตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาวันนัตสตาตุตีพระวันตุเมปฏิทานะคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสิณีทุเบคะเลโปธิกาลิงคะเลตุเตลิงเตลิงตากรรมธาเนนะพระวันตุปูทิตา สดทิงกะโรนเจทะวิหารมัทะเลเจลาจามะมัะนาวะนวกาจะพิกกะโสาลามิกาธานาปฏิอุปาสากาขามาจะเทสานิขมาจะอิสลาสป,ปานะปูตาสุกิตาพระวันตุเตชาลาพุทธยพุชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสทะชาตาอัฐโวปะปาติกาในยานิกังธรรมะวังปฏิ จะเตสัมเพหิสัมเปปิทุคัสสะกะโรนตุสังฆะยังสาตุกิรังสโตธรรมธรรมัตถลาจะปุกขลาสังโฆโหตุสมะโควะอัตถายะจะอิตายะจะหัมเหรักขะตุสัตธรมโสัมสัเพปิสัมมาจาริโนพุทธิสัมปาปุเนยามะตัมเมอริียปะเวทิเตปัสสันนาโหตุสัเพปิปานิโนพุทธศาสนาสัมมา ชาลังประเวณชันโตกาเลพุตเทโวปวัตัตุพุทธิภาวายสัตาลินาสนาตามิตชังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตระชังนิจังลักขันติตะกังเอวังธรรมเมนะราชาโนปัชชังลักขันตุสัพพทาเทวตาอุยโยชะนักขาบวชสงเทวดาทุกขปัตาจานิทุกขาพยาปัตาจานิพยาโลกปัตาจานิโสกา โหตุสเปหิตปานิโนเอตาเอตาวตาจะอัมเหหิตัพัตต่างปุญญาสัมปทางสเปเทวานุโมทันตุสพะสัมปติติริยาทานังทะทันตุสัทายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิละตาโหตุกัญจันตุเทวตาตาตุมงคลคาถาโหตุสพังลุมมากะลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุปาเวทโสติโหตุนนรันตรังโหตุสปังนลุมมากะลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธรรมานุภาเวนะโสติโหตุนิลังตะลังโหตุสัพพังโทมะคลังละคนตุสัพพะติวตาสัพพะทั้งกานุภาเวนะโสตีโหตุนิลังตะลังสัพเพภทตาพระปตาปฏิการอย่างบาลังตานตตเตเจนละขังวัธมิสะโสสัพเพุทตาพระปตาปฏิกานอย่งบลังตานตตเตเจนละขังวัตมิสะโสสัพพภูตตาพระปตาปฏิกันอย่งบังานเนขงวทมิสปโสสพเพภตตาพระปตปฏิการณ์อย่งบาลังตานตตเตเจนละขังวธมิสพะโส สัพเพธารตาปฏิกนัยอย่างบรังตานัเจเจนะักขังปตมิสัะพโสสัพเพภธาประตาปฏิกนัอย่างบรังตานจัดเจเจนะักขังปตมิสัะพโสสัพเพปธารพตาปฏิกานยอย่างบรังตานัเจเจนะลกขังปตมิสัะพโสสัพเพภธาพรพตาปฏิกานอย่างบรังตานันังตมิสัโสสัพเพารตาปฏิกานยอย่างบรังตานัเเจนะักขังปตมิสัะพโสโดยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานและ่าเป็นความเพียนอนุภาพแห่งการบูชาพระราตน รัตนาใจด้วยการสัญญาณบทสวดมนต์พระสุขพระปฏิและพระคาถาเหล่าน Writing, ี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอเพื่จากทุกไปทั้งโปรดขอข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมก็ทวยเทวเถิดาทั้งหลายโปรดโน้นอุาในการสวดสายริญหมดและพระธรรมเหล่านี้เมื่อหมดอุทาแล้วโปรดอำเนินพรให้แก่ข้าพเจ้าแรับวัตถุมงคลพระปฏิตายอดสิทธิ์หรืยอสิทธิ์เรียกวัากู๖แปะต่อจนวัตถุมงคลทั้งหมดที่สามสิทั้งขึ้นให้เปลี่ยนด้วยในพระแห่งพระปริรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ททุุกกปรระาาเสธ บุญกุศลของขา้าพเจ้าทั้งหลายเ,เกิดจากการสวดมนต์เจ,จริญจิตภาวนาขออน,นุตตรเป็นผู้ทำบุจาตามมบ๊จาสังฆบุจาขอบทน,นี้ผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรทาโลกวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอปลอดจกากก้าจะไปทั้งพวงวอนจากกรรทุกกายทุกใจทั้งสิ้นประสบปาฏิเทศเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่อุศักและมาทั้งหลายสมบูรณ์ด้วยพระธ้าราสมบัติวิริมาลสมบัติมีดวงใจเห็นตามสำเร็จในการเพื่อพัฒนากรรมฐานเกิดปัญญายาและเจริญด้วยจ ขอนโมทนาบูกับพรอบคธวาิเทุกท่าน